สวัสดีค่ะ แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแคมเปญ Member Get Member 5 นะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราก็ได้ผู้โชคดีทั้งสองท่านค่ะ ที่ได้ iPad 2 จากทาง Job Top กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะผู้โชคดีทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้มาอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวยังไงให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองสักนิดนึงนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ธวัชชัยแพร่แสงเอี่ยมนะครับ เป็นคนสไตล์เก่าๆ ไม่เคยคิดว่าจะสมัครงานในลักษณะแบบนี้ในเว็บไซต์ของ Job Top กัน ก็ประทับใจครับที่เปลี่ยนชีวิตผมมากมายเลย แล้วผมก็เลยเอาประสบการณ์เนี้ยแชร์ให้กับญาติพี่น้องผมด้วย ก็เลยแนะนำคุณทิชริน
ก็จะเป็นผู้โชคดีท่านที่สองใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณนิจรินใช่ไหมคะแนะนำตัวเอง
ให้มา ใช่ครับ
ค่ะ
อีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนิจรินทร์แพทย์แสงเอี่ยมนะคะ ก็ได้รับการแนะนำมา จริงๆ ตอนแรกก็ไม่คิดจะสมัครเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ารู้สึกแบบเอ้ยข้อมูลเรามันเก็บไว้คนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็โอเคพอได้รับฟังเรื่องราวมาก็โอเคเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ
อื ม อ๋อก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะคะสำหรับผู้โชคดีทั้งสองท่าน เดี๋ยวลองมาสอบถามกันถึงความรู้สึกของสมาชิก Job Top กันสักนิดนึงละกันค่ะว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวรบกวนคุณธวัชชัยเล่าความรู้สึกของการเป็นสมาชิก Job Top กันสักนิดนึงได้ไหมคะ เมื่อกี้ก็ตอบมาได้ตอนที่แนะนำตัวก็มา
ครับ
ช่วงหนึ่งแล้วนะคะ
ก็ผมเป็นก็อายุก็พอสมควรนะครับ ทำงานเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนงาน แล้วก็เวลาถ้าคิดจะหางานเนี่ยก็มักจะต้องใช้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรู้จักค่อยๆไปทีละแห่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยคิดจะใช้วิธีนี้เลย แต่ก็ไปพบน้องที่ทำงานคนหนึ่ง อยู่ดีๆเขาก็ทำอยู่เขาก็เปลี่ยนงาน แล้วผมก็เห็นเขาทำงานโดยไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
ก็ถามเขาว่าได้งานใหม่ได้ยังไงที่ดีด้วย แล้วเขาก็บอกว่าเขาไปโพสต์ไว้ที่นี่ ผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อ่ะ ลองดูบ้าง ก็ได้มาเห็นโลกใหม่ของการหางานที่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งเว็บไซต์ของ Job Top กันเองด้วย มีการแบ่ง category ต่างๆที่ดีมาก
ค่ะ
ที่จะบอกว่าสามารถสแกนดูโดยเลเวล โดยประสบการณ์ โดย match กับ criteria ของเรา มันมีหลายๆอย่าง มันง่ายต่อการจะหางาน
ค่ะ
ก็ประทับใจครับ ก็เลยเข้ามาดู
โอ้โฮค่ะเดี๋ยวนี้ก็ถือได้ว่าการหางานก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่านั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เฉยๆเนี่ยก็สามารถหางานได้เลยนะ
ครับ ก็ประทับใจครับ ก็เลยเข้ามาดู เราชอบแล้วเราก็เขาเรียกว่าเก็บไว้ใน
ส่ง resume แล้วก็ส่งไปเลยใช่ไหมคะ
แล้วมันเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
เห็น
Apply
อา
apply ลงไปอ่ะ ทิ้งลงไปแล้วปรากฏว่าเราไม่ต้องวิ่งไปหา
อ๋อ ใช่ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นความรู้สึกจากสมาชิกที่เคยใช้บริการกับทาง Job Top กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาสอบถามคุณนิจรินดีกว่านะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับการเป็นสมาชิกใหม่รู้สึกได้เปิดโลกเหมือนกับคุณธวัชชัยหรือเปล่าอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเปิดโลกค่ะเพราะว่าจริงๆคือตอนแรกคือยังไม่ได้มีความรู้สึกขนาดที่ว่าจะต้องเปลี่ยนงานแต่คิดว่าเออเป็นการเหมือน
ค่ะ
เปิดโลกอะเปิดโอกาสให้ตัวเองเผื่อว่ามันจะมีอะไร match แล้วมันน่าสนใจเป็นเหมือนทางเลือกในการตัดสินใจเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ
ก็กำลังดูดูอยู่ <laughs> ยังไม่ได้
<laughs>
apply ไปที่ไหน
ค่ะก็ถือว่าก็เป็นประโยชน์ทีเดียวนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะก่อนที่เราจะ จบตรงนี้นะคะเดี๋ยวลองมาสอบถามเคล็ดลับการทำงานนิดนิดนึงละกันค่ะว่าคุณธวัชชัยเนี่ยจะมีเคล็ดลับตรงไหนที่จะฝากให้สมาชิกท่านอื่นบ้างไหมว่าเอ๊ะการทำงานเนี่ยเราต้องโฟกัสตรงไหนเราจะมี trick ยังไงบ้างหรือว่าทิปยังไงบ้างที่ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานตรงนี้อะค่ะ
ถ้าวิธีการทำงานของผมนะ
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยก็คือให้ถือว่าตัวเราเองเป็นเถ้าแก่ว่างานชิ้นนั้นเราเป็นเจ้าของของมัน
อืม
ทำดีก็คือกำไรนั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะได้เงินเดือนขึ้นได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าทำไม่ดีเราก็จะไม่ก้าวหน้า
ค่ะ อ
มันก็คือขาดทุนื
ม
ให้คิดเสมือนว่างานนั่นน่ะ เราเป็นเถ้าแก่เราเป็นเจ้าของมันนะ ทำกับมันให้เต็มที่ ไม่ต้องห่วงครับผมว่าผู้บังคับบัญชาหรือผลงานที่มันออกมามันพิสูจน์ตัวคุณเองแล้วมันจะเป็นตัวที่ reference คุณต่อไปในการที่คุณจะทำงานที่อื่นด้วยนะ ในระยะยาวเลยครับ
อืมโหถือว่าเป็นประโยชน์เลยนะคะเป็นแง่คิดที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะและสำหรับคุณนิจรินล่ะคะมีข้อคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำตรงไหนไหมที่อยากจะฝากถึงสมาชิกท่านอื่นนะคะ
อ๋อจริงๆก็ตอบดีนะ
ตอบดีไปแล้ว
ไม่ก็กำลังจะบอกว่าคือทำงานมันก็จะมีความเครียดได้รับ pressure มาเยอะทั้งจากนายจากใครก็ตามแต่ว่า
ค่ะ
ก็พยายามอย่า pressure ตัวเองมากอะคือเหมือนทำแบบอย่างมีความสุขอะ คือรู้ว่ามันมี pressure แต่ว่า พยายามจัดการลดเขาเรียกอะไรนะไม่ให้มันเยอะเกินไปอะกับตัวเราเองอะค่ะ แล้วมันก็เหมือนมันถ้าไม่
อืม
pressure เนี่ยงานมันก็จะออกมาค่อนข้างจะเหมือนแบบ มันไม่มีอะไรกดไว้อะคือมันก็จะออกมามีไอเดียมีอะไรออกมาโอเคอะไรเงี้ย
ค่ะก็เป็นประโยชน์ทีเดียวอีกครั้งหนึ่งนะคะก็สำหรับสมาชิกท่านอื่นนะคะที่ได้ฟังทั้งสองท่านแนะนำไปแล้วค่ะก็อยากจะให้มีกำลังใจในการหางานต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ขอบคุณนะคะคุณธวัชชัยแล้วก็คุณนิจริตอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ได้ iPad 2 ไปครอบครองนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกท่านอื่นนะคะครั้งหน้าค่ะถ้าเกิดเรามีแคมเปญดีๆออกมาอีกนะคะรับรองค่ะว่าทาง Job Top กันเนี่ยจะต้องแจ้งให้ทราบแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ